ทำนายฝัน ฝันเห็นไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ด โบราณว่าจะเป็นฝันที่ดี แต่ต้องเป็นการฝันเห็นไข่ที่ไม่เยอะ 1-2 ฟอง ซึ่งจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่ทำอยู่ จะมีผู้ใหญ่ที่คอยดูและคอยช่วยเหลือ และอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในสายงานที่เราทำอยู่ได้ หรือผู้ที่กำลังหางานอยู่ จะได้งานในเร็ววัน แต่ถ้าฝันเห็นไข่มีจำนวนมากกองกันหลายฟอง จะมีเรื่องให้เกิดความยุ่งยากขึ้นในครอบครัว หรืออาจจะมีเรื่องเดือดร้อนขึ้นได้ ถ้าฝันเห็นไข่แตก หรือไข่หลุดมือแตก จะได้รับข่าวว่าดีจากญาติมิตรทางไกล หรือสิ่งที่เราคิดไว้จะสมหวังสำเร็จได้ เลขเด็ดเลขนำโชค 0 0 0 8 8 8 0 0 8 0 8 8